โอเคเอานะครับที่ผมกล่าวผมว่าผม newzkung นะครับผมวันนี้อยู่กับเกมหน้าตาน่ารักมีน้องแฮมสเตอร์ด้วยนะครับผม ผจญภัยไปกับการเล่นแฮมสเตอร์เสมือนจริงใน Hamster Playground Demo นั่นเองนะครับผม เกมใหม่ในช่วง Steam Next Fest นะครับผมที่ดูน่ารักน่าเล่นนะครับผมลองมาเล่นกันดูนั่นเองนะครับผมมา โอเคน่าโหลด <laughs> น้องกินใบไม้น่ารักอะกราฟิกแบบละมุนมากนะครับผม โอเควิธีเล่นเกมนี้ก็คือคลิกที่แฮมสเตอร์แล้วก็มีการ์ดขึ้นมากดลูกศรขึ้นลงตามตำแหน่งที่พื้นหรือว่ากดค้างไว้ได้เพื่อขยับตำแหน่งของบ้านเหรอ มีตำแหน่งบ้านน้องนะโอเค ดูแลแฮมสเตอร์ดีๆด้วยมันจะมีการกินดื่มเล่นกับมันหลับแล้วก็อาบน้ำหรือว่าขี้ก็เหมือนกันนั่นเองนะผมที่ต้องดูแลให้เต็มที่ก็ว่าไปหลายค่านะผมสามารถคลิกดูที่การ์ดแฮมสเตอร์แต่ละอันเพื่อที่จะเช็คดูแต่ละตัวได้นั่นเองนะผมซูมไปแต่ละตัวก็ว่าไปเนาะสามารถจะเลือกแฮมสเตอร์แล้วกดที่ของต่างๆเพื่อที่จะ interact กับมันได้ก็ว่าไปนะผมแล้วก็มีฝึกแฮมสเตอร์ตามไอสถานที่ฝึกให้แข็งกว่าเดิมมากขึ้นเพิ่มการหลบหลีกความฉลาดแล้วก็ความตั้งใจก็ว่าไปนั่นเองนะผม แล้วก็จะมี minigame มากมายให้เราเล่นตอนที่แข่งขันแฮมสเตอร์กันเองนะผมเช่นการกดจุดเขียวๆอ่ะภายในเวลากำหนดว่าไปเนาะหลากหลายแบบก็ว่าไปนั่นเองนะครับผมมีเนี่ยหมุนๆให้ตรงจุดกดคลิกตรงเขียวแล้วก็เลือกการ์ดอะไรก็ว่าไปหลายๆอย่างในเนาะเดี๋ยวลองดูในเกมแล้วกันนะผมนี่ไงน้อง น้องหลับไป <laughs> ยิงเตียงกามีขึ้นเหมือนใจหิวเนาะโอเคเดี๋ยวสมมติคลิกนี้บ้างใช่ไหมก็ไปกินนะอ๋อสั่งน้องไปกินได้ไปดูได้นะผมดูหน้าน้องเดินอ่ะ มากินมากินมากิน กินมาเนี่ยมันจะไม่โอเคมีหมูเดี๋ยวนะน้องไม่กินน้องมาจับอาหารโอเคกินกินกินไงจับอาหารหมุนเล่นแล้วก็ ก็กินปะเนี่ยกินสิ <laughs> โอเคกินทีหลังนะผมว่าหมุนเล่นก่อนนิดหน่อยนะผม โอเคนี่คือบ้านน้องของเรานั่นเองโอ้บ้านอย่างใหญ่โอ้ บ้านใหญ่มากจากซ้ายไปขวานะโอเคเนี่ยมีโคมไฟแบบคือลงเหมือนบ้านสำหรับน้องที่เราสร้างขึ้นมาเป็นกล่องกระดาษเนาะมีแบบว่างานฝีมือทำของขึ้นมาลงสีท้องฟ้าสดใสต้นมงต้นไม้ลูกโอ๊คขนาดยักษ์ก็ว่าไปเนาะตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะผมมีแบบเครื่องเล่นมากมายอืมกดคลิกได้นะโอเคพวกนี้นะผมหลายเครื่องด้วยกันนะมีตัวปั่นหมุนด้วยนะโอเคมีตู้เกมให้น้องด้วยนะผมอลังการงานสร้างมากเลยแล้วก็โซนห้องนอนน้องกับห้องแบบว่าพักผ่อนเนาะโอเคตัวนี้มันต้องการการเล่นปะใช่ไหม ลองดูสิได้ปะกดพวกนี้อ่ะไกวชิงชาแล้วเรียบร้อยโซนหลับเนี่ยอ๋อมันขึ้นเนี่ยตรงนี้คือโซนหลับมันได้นะผมเป็นโซนงีบระหว่างเล่นเนี่ยอ๋อไม่ก็ตรงนี้ก็ได้ข้างบนก็มีจุดนอนนะโอเคหลายจุดก็ว่าไปด้วยกันนะผมแล้วก็ที่กินน้ำอืมที่กินข้าวนะผมอ่าตัวตัวนี้หิวน้ำเนาะก็มากินน้ำนั่นเองน้องมานี่เลยตัวนี้ชื่อเนี่ยแฮมทิวด้านะโอเคแต่ละตัว ดูเด็ดดูดน้ำโอเคไหมจะได้เพิ่มค่าน้ำนะผม เดี๋ยวก็เช็คดูได้เนี่ยแต่ละตัวแฮมมิตันนะผมตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ก็คือ แฮมมอนเนาะโอเคต้องการขี้นะผมเนี่ยตัวนี้ก็โซนส้วมนะผมฝั่งนี้ก็โซน อาบน้ำส้วมแล้วก็แต่งตัวนะผมมีรูปนี้ด้วยรูปไอ้หมวกด้วยนะโอเคเขาส้วมแล้วแอบส่องน้องขี้หน่อยเนี่ยมีกลิ่นควันขึ้นมาด้วยนะโอเค อารมณ์เหมือน The Sims อะเนาะแต่เป็นเกม The Sims เวอร์ชันแฮมสเตอร์นั่นเองนะครับผมน่ารักอ่ะเรียบร้อยนะโอเคลองพาที่อื่นไหมอาบน้ำเล่นนะผมก็น่าจะเพิ่มเข้านี้ได้เนาะแบบว่าคอยดูแลแล้วก็เช็คดูสภาพเนี่ยมีเปิดม่านเองได้ด้วยนะผมฉลาดมากมีถูด้วยเองด้วยอ๋อสบู่ก็ถูเองได้นะผมฉลาดมากเลยน้อง น้องเก่งมากเลยน้องมีสะบัดขนให้แห้งด้วยนะผมได้ข่าวเสื้อผ้ายังใส่อยู่เลยแต่ไม่เป็นไรผมว่า โอเคแล้วก็แต่งตัวได้ไหมนี่ไงแต่งตัวอ๋อคือเลือก skin เปลี่ยนได้ว้านะ คือเราเห็นแค่ในเงานิดหน่อยนะโอเคข้างหน้าคือบังคือแบบหมุนไม่ได้นะโอเค แต่ก็เห็นคร่าวๆเนาะแบบสีน้องนะผมว่าไป อืมแต่งตัวนี่ไงมีแบบ <laughs> นี่หันมาแล้ว น้องโอเค อ๋อเปลี่ยนสีข้างหลังไงแต่ต้องหันหน้าฝั่งนี้ด้านอ๋อ หมุนใส่หมวกใส่หมวกพวกนี้ได้นะผมถ้าเกิดเรามีตังค์ตอนนี้นะผมมีอยู่เหมือนกันแต่ว่าอย่าพึ่งนะโอเคแรกๆไว้ก่อนนะผมมีส่วนร่างกายเนี่ยเสื้อหลังก็ว่าไปเนาะที่เราได้มาฟรีๆนะผมแล้วก็แล้วจะขนตาปะ อ่ะเดี๋ยวนี้ขนตาสิอ่ะ เออน้องมีขนตาด้วยโอ้น่ารักโอเค apply ไว้นะโอเคใช้ได้อยู่มีแว่นตรงแว่นตาด้วยมินตรงมินหนวดใส่ได้นะผมประกอบแบบว่าอ๋อเนี่ยดูล่วงหน้าได้นะผมแบบติดหนวดติด <laughs> ไฮโซหรูเก๋มากเลยค่ะมีแบบ <laughs> เขี้ยวนะโอเค <laughs> แบบหลายแบบน่าสนใจมากมายนะผมที่สามารถแต่งตัวละครได้นะผมแต่ตอนนี้ไว้ก่อนนะโอเคหลักๆคือก็กดเรื่อยๆนะผมว่าให้หลายๆตัวทั่วๆจะได้แบบว่าเช็คดูทุกอย่างนะผมว่าต้องทำอะไรบ้างต้องกินต้องกินน้ำต้องแบบว่าเพิ่มค่าต่างๆนานาให้คุ้มๆแล้วก็บริหารตัวละครพวกนี้มันชิชิวานะผมเข้าไปเล่นบ้านบ้านบอลเล่นพวกนี้ <laughs> น่ารักอ่ะเด้งเด้งเด้งน่ารักเด้ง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 โอ้ยละถวยแล้วครับผม อ่ะเพื่อนเล่นไหมด้วยกันนะโอเคเผื่อสองตัวด้วยกันจะได้แบบแย่งที่กันก็ว่าไปเนาะ อ่ะมาอย่านอนท่านี้จะตายเนี่ย อ่ะต่อคิวปะเนี่ยไม่ต่อคิวนะโอเคเล่นกันหลายที่ได้เนาะเนี่ยมีแบบผ่านวงโอ้ยอย่างน่ารักอ่ะอันนี้เล่นบ้านบอลเนาะโอเคใช่ไหมข้างล่างเนาะผมเนี่ยเล่นเล่นไปเล่นมาเด้งเด้งไปเด้งมาเนาะผม น้องน่ารักอ่ะน่ารักมากๆเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวลองไปที่มันก็ได้ไปทางนี้นะผมตรงนี้มันจะมีจุดเนี่ยอ่ะพวกนี้นะผมลองเล่นดูอ๋อเนี่ยมันจะมีค่าเซนแคนนะผม โอ้ level up โอเคได้ของขวัญใหม่เหรอโอ้ ของขวัญขึ้นมาเปิดได้นะผมด้วย โอ้ได้การ์ดโอเค ได้จมูกพวกนี้นะได้ของในเกมว่าไปเนาะนี่ไงอ๋อฝึกความแข็งแรงนะผมตัวนี้อืม น้องแบบนอนเหมือนกับนอนตาย แต่มาเราจะมาเล่นพวกนี้นะผมลากมันรัวๆนะโอเค อันนี้ก็คือความฉลาดโอเคแล้วกดสีอืมเรียนรู้สีเนี่ยกดตามสีนะ อันนี้อ่าตามจังหวะโอ้ฉลาดมากเลยครับผมน้องเก่งครับผมอันนี้เอจินะโอเคเอา balance ตัวเองนะผมการทรงตัวก็ว่าไปนะโอเค ถึงตัวน้องจะแบบว่าดูปวดนิดหน่อยนะโอเคแต่น้องทรงตัวได้นะผมแล้วก็ strength นี้พลังในการดันลูกบอลนั่นเองนะครับผมอ๋อแข็งแรงแล้วแบบฉลาดนะผมด้วยน้องมีสมองที่เฉียบขาดแล้วก็แข็งแกร่งแก่กล้านั่นเองนะครับผม โอเค ก็นั่นแหละค่อนข้างที่จะแจ่มนะโอเคระบบเกมคือ <laughs> เนี่ยเนี่ยมีเด้งลูกบอลกลับมาจุดเดิมนะแล้วก็หมุนแบบนั่นแหละฝึกความแข็งแกร่งตัวละครนั่นเองนะผม ตรงนี้ไม่มีอะไรนะโอเคหลักๆคือฝึกไว้ก่อนเนาะเผื่อจะได้เอาไปแข่งขันในอนาคตนั่นเองนะครับผมด้วยคงได้นะ โอเคมีเนี่ย how to play ข้างบนขวาแล้วก็ เปลี่ยนกลับไปฝั่งเมื่อกี้ได้ไหมอ๋อเนี่ยลากขึ้นตรงนี้ด้านนี้โอเคโอเคโอเค จะได้ดูได้ว่ามีปัญหาหรือเปล่าโอเคหิวน้ำเหมือนกันนะผมตัวนี้อ่าลากมาเหมือนเดิมเช็คดูฐานะตรงนี้ได้นะผมมันจะมีขึ้นเนี่ยถ้าเหลืองก็คือควรจะไปจัดการแก้นะผมตอนที่ตัวละครมันขึ้นเส้นนี้เหลืองนะโอเค ดูได้อืมหลากหลายวิธีนั่นเองนะครับผมแล้วก็พยายามเพิ่มค่าอื่นด้วยนะผม ยิ่งเพิ่มน่าจะยิ่ง level up นั่นแหละผมว่าเนาะด้วยก็เลยเนี่ยรีบมาเพิ่มหลายๆค่าที่ตอนนี้มีให้ตัวละครน้องๆมากมายนะผม ดูด้วยกันด้วยนะโอเคแล้วก็รับของขวัญเพิ่มเรื่อยๆเผื่อได้อะไรน่าสนใจกว่าไปนะผม โอเค ไม่รู้เคยกันได้บ้างเนี่ย <laughs> ตังในเกมเนาะแล้วก็พวกไอ้ดาวคืออีกค่านึงเงินกันนะผมด้วยเนี่ย ก็ให้น้องเล่นเล่นไปนั่นเองนะครับผมโอเคผมเพิ่งรู้ว่าตรงที่เราฝึกพวกเนี้ยต้องใช้ค่านี้นะผมเมล็ดพันธุ์ไอ้ดำๆด้วยนะผมซึ่งตอนนี้ฝึกไม่ได้แล้วนะผมแปลว่าเราต้องหาเพิ่มนะผมด้วยไม่สามารถจะฝึกตรงนี้ต่อได้ <laughs> ไม่รู้ต้องใช้นะโอเคผมไม่ดูตรงนี้ด้วยว่าใช้ก่อนก็ต้องหาจากเกมนะผมว่าเนี่ยจะมีให้เล่นเลือกเกมสองเกมตรงนี้นะผมคือของกดกับสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะผมก็ตามที่เมื่อกี้พูดมาน่าจะเป็นการใช้ไอ้ reaction ที่เรากดช่วยน้องได้ด้วยแล้วก็เป็นแบบ auto ปล่อยน้องแข่งนั่นเองว่าไปนะก็จะมีนี่ไงดับการเล่นแบบว่าพื้นฐานง่ายๆแบบทั่วไปแล้วก็แบบ master นะผมเล่นด่านพวกนี้ลองดูได้นะโอเคเลือกแฮมสเตอร์ของเราได้นะผมจะมีค่าพวกนี้เนาะเราควรเอาตัวที่ เก็บค่าเยอะปะตัวนี้ฉลาดนะผมที่เราฝึกมาด้วย อีกฝ่ายตัวนี้นะผมชุนแฮมฟู มีด่านชื่อเนี่ย Seaside Bath นะผมอาบน้ำข้างทะเลก็ไปนะโอเคโหเป็นแบบดีไซน์ด่านดูเนี่ยตัดกับกล่องไงขึ้นมาทำให้น้องเล่นนะโอเคแข่งกันเนาะ <laughs> ให้น้องโอเค อ๋อฮะกดเนี่ยตำแหน่งให้ถูกต้องนะผมยิ่งกดเร็วยิ่งผ่านเร็วนะโอเค อ๋อ get แล้ว get แล้ว get แล้วไงน้องจะผ่านอุปสรรคแล้วแหละอย่างไปได้นะผมลูกบอลลูกบอล วิเคราะห์เส้นทางของกดนะผมมาจะตรงนี้พี่โลโอเคโอเคโอเค ถึงที่หมายเร็วๆนะโอเคอ่า จะให้ปีนผ่านไปได้นะผมน้องช้าจังวะ <laughs> น้องเร็วๆหน่อยสิฟันไปแล้วเนี่ยไปไกลแล้วเร็วเข้าโอเคสงสัยการ์ดเอ๊ะไหนวะเมื่อกี้ ลืมดูเมื่อกี้ <laughs> ผิดทางนะโอเคเมื่อกี้ผิดกดผิดก็จะแบบว่าช้ากว่าเดิมได้ไหมโอเค โอ้ผมไม่ได้ดูหูมันโอเคต้องดูหืม ดูการ์ดข้างล่างดูทีหลังไงมันเลยงงนิดหน่อยนะโอเค อ่าอันนี้วงได้คือแรกๆอาจจะงงนิดนึงขออภัยนะผมโอเคแต่ก็คือพอเข้าใจมินิเกมแล้วนะผม อันนี้กดโอเคให้ทันตำแหน่งพอดีนะครับผม อ่าถึงที่หมายแล้วชนะนะครับผมใช่ไหมไปดิไปดิ เมื่อกี้มีล้อหน้าใช้ด้วยนะโอเคนี่ไงเราได้เม็ดพันธุ์เพิ่มเพื่อฝึกต่อไง <laughs> อ่าโอเคน้องกินเม็ดพันธุ์แบบอืมกับดูดิเคี้ยวตุ้ยๆเลยนะผมอีกคนหนึ่งก็เออเศร้าแพ้ไปแล้วนะโอเคน่ารักนิ่งน่ารักอ่ะถ้าเห็นตอนนี้คือเหมือนว่าแต่ตัวจะมีไอ้นั่นนะพื้นฐานเหมือนกันนะผมอยู่แล้วด้วยที่แบบว่าเป็น stat เริ่มต้นมาแล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มพวกนี้ไปอ่ะแต่ว่าเพิ่มพวกนี้มันจะแบบว่าเพิ่มเต็มหลอดมันจะเพิ่มแค่หนึ่งไงด้วยคือก็ไม่เพิ่มเต็มที่ขนาดนั้นนะผมไม่ได้เพิ่มเยอะเท่าไหร่นั่นเองก็คือฝึกทีนึงบางทีอาจจะไม่ขึ้นเนี่ยด้วยซ้ำเนี่ยแต่นี่ขึ้นแค่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมแทนที่ด้านเราขึ้นไอ้ค่าไอจิ้วนะผมค่าหลบหลีกค่า balance ตรงตัวแค่หนึ่งแต้มก็คือพอได้แหละที่เหลือพวกนี้ก็คือเป็นอันฟรีแล้วผมให้เรามาแค่บริหารไม่ให้น้องเป็นอะไรไปนะผมนะซึ่งก็ได้คร่าวๆพอนะโอเค อ่ะไปเล่นต่อนะผมก็ด่านน่าจะมีแค่ตรงนี้เนาะแค่อันนี้ก่อนแล้วก็โอเคเปลี่ยนด่านเรื่อยๆเหรอมันสุ่มด่านได้ไหมเนี่ย space race นะโอเครอบนี้เน้นความรู้กับเน้นทิศทางนะผมตัวนี้ไม่เหมาะใช่ไหม โอเคตัวนี้พอได้ตัวนี้ทะลุเกินไปนะโอเค เกินไปก็ไม่เหมาะนะโอเคเอาแฮมมอนนะโอเค สู้ด่านนี้นะครับผมโอ้ด้วยการด่านเหยียบตัวหมุนด้วยแกนทิชชู่ได้ไหมโอเคไม้ตุกไม้ติมดินส่งดินสอเต็มเลยนะโอเค ไปเราต้องช่วยกดรัวๆนะโอเคถึงที่หมายโอเคได้อยู่ยิ่งเร็วยิ่งไปฉลาดนะแล้วไปเร็วๆนะผมด้วย โอเคกดให้เขียวนะผมจะได้ไปพันๆไวๆนะผมโดดข้ามเลยนะโอเค อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่อยๆโอเค ค่อยๆมุดไปนะผมอ่าสุดท้ายเริ่มรู้แล้ว โอเครู้สึกอันนี้ยากกว่าเดิมนะเพราะว่ามันมีทางเลือกเยอะกว่าเดิมแล้วก็มีแบบช่องเยอะกว่าเดิมด้วยโอเค กดได้เขียวทันนะโอเคมุดผ่านโดดข้ามเลยนะโอเค ไปทางนี้ด้วยนะผมทางนี้เร็วมากผ่านเร็วมากเลยตอนนี้ รวดเร็วยิ่งใหญ่ฉับไวแข็งแกร่งนะครับผมน้องด่านนั้นไม่ซ้ำนะโอเคขอลองต่อเรื่อยๆกับด่านของกดก่อนนะครับผมกำลังชอบเลยนะโอเคด่านใหม่ด่าน โอ้อันนี้ใช้ stat เยอะเว้ยเราเน้นไปที่ข้างล่างไหมที่ direction ทิศทางนะผมแล้วกันด่านนี้ก็โอ้ดีไซน์ <laughs> หรูหรามากนะโอเคอันไหนวะเนี่ยชิบหายเลย โอ้ไม่แน่ใจ <laughs> ช่างมัน เริ่มงงแล้วด่านนี้ดีไซน์หรูหราเกินแล้วก็มันดูหลงง่ายๆนะโอเค อันนี้พลาดไปก็เลยช้าหน่อยนะผม <laughs> แบบตรงเลือก choice โอ้โหดูสิด่านนี้ยากกว่าเดิมค่อนข้างชัดเจนนะผม โอเค มุดไปแล้วก็โอ้โหตรงเขียวเริ่มมากระเดิมแล้วอันนี้ไง shortcut เห็นไหม กดเขียวทันจะได้ shortcut นะผมแบบว่าโดดข้ามแบบว่าเร็วๆมากๆนะโอเค ไวๆครับผมโอเคกดเอ้ย อ๋อฮะ โอเค เกมแรกมินิเกมจะตามนั่นแหละตามสี่อันเนาะสี่ค่านะผมนั่นเองนะ จะมีขึ้นมาเมื่อกี้ด้วยนะผม โอเคนี่ไงอันนี้อันนี้ค่าความแข็งแรง กดนิดเดียวก็จะขึ้นไวนะผมก็ไปทางลัดด้วยถ้าเกิดกดไวๆอันนี้ค่าเนี่ยค่า speed นะผมไอ้ค่าปีก agile นะโอเค อืมอันนี้คือค่าทิศทางไงเห็นไหมโอเคขึ้นอยู่มินิเกมไหนจะสุ่มมาในรอบนั้นๆบ้างนั่นเองนะผมตอนนี้เราเลือกไอ้ตอนค่านั้นแล้วก็มีผลกับการที่เรา สามารถจะ กดได้เร็วกว่าเดิมมากขึ้นหรือไม่กว่าเดิมมากขึ้นตาม skill ตัวละครเรานั่นเองนะผมด้วย <laughs> นะอันนี้ผมคิดว่าตัว demo จะมีแค่นี้นะไม่มีตัวไอ อันอื่นนะผมเลยคิดว่าจะไปสเก็ตบอร์ดต่อนะผมน้องในสเก็ตบอร์ดอะสิ โอเคหูเป็นทางอันนี้คืออะไรครับเนี่ย โอเคแต่ รู้ดิแถบมันยาวมากนะโอเค เน้นความรู้เป็นหลักด้วยนะผมความรู้คือเยอะมากเอานี่แหละแฮมิลตันนะโอเค โอ้ drag race นะผม โอเค <laughs> น้องใกล้ๆหันตูดมาแล้วนะผมเตรียมพร้อมแข่งขันแล้วไลฟ์ไปเลยครับผมโอเคมีไหลไหลไหลโอเค speed ต้องกดให้เขียวๆนะโอเค ต่อสองดีด้วยนะผมเร็วๆแต่มันเหลืองบ่อยๆนะโอเคมัน <laughs> อยากเห็นตอนแข่งไงแต่เราต้องดูไอ้นั่นเลยกดเป๊ะๆด้วยนะผม โอเคสูสีมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยชนะป่ะชนะอยู่นะโอเคเกือบแพ้นะผมก็มีน้องเป็นแบบไดคัตขึ้นมาเยอะเลยนะโอเคน่ารัก โอเค น่ารักอ่ะละทวยอ่ะ แล้วก็ด่านก็เยอะนะโอเคมีนี่อันดาวนะโอเคมันเป็นสายความรู้เยอะใช่ไหมตอนเนี้ยไอ้นั่นแหละตรงที่เมื่อกี้มันขึ้นไอ้ กดไอ้ตำแหน่งเร็วๆมาคือความรู้เป็นหลักนะผมนั่นเองนะซึ่ง ถ้าเกิดเร็วๆก็รู้ๆก็ถือว่ายากนะโอเค โอเคมันตอนนี้เนี่ยตอนลูกศรโอเคลูกศรลูกศรจะมีขึ้นมาให้กดโอเค ลูกศรลูกศรลูกศร ลูกศรเร่งอ่ะจะมีกดนั่นเองนะผมหนึ่งครั้งเรื่อยๆเลยตอนนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเลย <laughs> เยอะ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 เลยครับผมไปเลยสู้เขานั่นแหละเขียวลูกตีปังมาบ่อยนะโอเคแป๊กรัวๆตอนนี้ผมแป๊กรัวๆเลยฮึบได้อยู่ครับผม เย่ ดูท่าน้องเนี่ยน่ารักอ่ะน่ารักกันสุดเลยอ่ะ The best มากนะโอเค อีกรอบหนึ่งไหมเดี๋ยวผมจะลองดูในโหมดออนไลน์นะผมมันจะมีออนไลน์ด้วยที่เราเลือกได้นะโอเคแต่ผมไม่ได้ฝึกตัวละครมาตอนนี้เป็นเล่นครั้งแรกๆไงคิดว่าน่าจะสู้ไม่ไหวแน่ๆถ้าเกิดว่าสู้เจอคนที่แบบว่าเก่งหรือว่า stat เยอะนะผมผมเลยว่าจะคร่าวๆพอกันนะไม่ไม่ได้หวังชนะนะผมด้วยถ้าไปออนไลน์แล้วเจอคนนะโอเคแต่คือออนไลน์ก็สุกนะนะผมแต่คือชนะง่ายไง bot มันไม่โหดมากนะผม โอเค อืมแต่เข้าใจเกมแล้วนะผมตอนนี้ <laughs> ชัดเจนแจ่มแจ้งนะผมเกมดีมากบอกเลยเกมดีโคตรๆนะโอเค <laughs> ดูน่ารักอะ สุดๆไปเลยนะโอเคตอนนี้น่าจะมีแต้มเม็ดพันเยอะมากนะผมเนี่ยสิบสองอันแล้วไว้อัพต่อได้เยอะแล้วก็ตอนไปอันนี้นะไม่ได้มีปัญหาเรื่องหิวคงหิวข้าวได้นะผมคือ เราเหมือนกับว่านั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นได้นะโอเคแต่ที่เห็นหลักๆคือผมคิดว่าฝึกตามค่าที่เยอะอยู่แล้วนะให้ดีกว่าเดิมก็ได้โดยเฉพาะไอ้ ถ้าเกิดจะเอาตัวไหนที่เป็นสายเนี่ยสายที่จะไป เล่นสเก็ตบอร์ดอะคือเอาอันนี้ไว้ก่อนเลยฉลาดไว้ก่อนนะผมเต็มที่ <laughs> ก็ว่าไปเนาะต้องไปขอดูชุดหน่อยนะโอเคเพราะตอนนี้ตังคือยังไม่มีที่ใช้อื่นนอกจากตรงนี้เนาะใช่ไหม เป็นแบบพยาบาลน้องอะไรนี่อ่าน้องแบบอืมติดเขาจะรู้สัตว์น้องไหมพรมน้องหูหายด้วย น่ารักอ่ะโอเค อ๋อฮะ อ๋อ เจ้าหญิงน้องซื้อให้เลยก็ได้มาตอนนี้คือไปนิดนึงนะโอเคไปให้หลายๆตัวหน่อยจะได้แบบว่ามีสีสันของตัวละครนะผมคือตังมีไงก็เลยว่าจะใส่ชุดทองก็ได้มา ไปเปย์ให้ตัวไหนที่แบบเปย์โป๊บ้างนะโอเคสักหน่อยหนึ่งนะผมตัวนี้อ๋อตัวนี้มีแว่นตาแล้วใช่ไหมอืม งั้น เพิ่มส่วน เสื้อผ้าสีลุ้งไปอ่ะอันนี้เปย์เต็มที่เพราะว่าอันนี้เปย์เต็มที่เพราะว่านั่นนะเพราะว่า เราได้ตังค์มาจะใช้ไม่ได้ไงก็เลยว่าจะกดคำๆไปเรื่อยๆนะผมแบบใช้ตังค์แบบเต็มที่ไปก่อนจบไปตอนนี้เดี๋ยวนะอ่าทำไมมันค้างๆวะ ผมจะให้ไปขี้มันไม่ไปขี้แล้วอะ <laughs> นะ น้องตัวนี้โอเคมันติดนะผมติดบางอย่างนะตัวนี้เรากดแล้วมันสั่งไม่ได้นะผมน้องกำลังแบบว่าตัวกระตุกนะโอเค ห <laughs> น้ากระตุกรัวๆนะผมด้วย นี่ก็ติดจะเล่นแล้วเนี่ยนะ ไปได้ปะไปได้อยู่นะโอเคบางตัวยังทำ action ได้อยู่แต่บางตัวก็ค้างไว้นะผม ติดส้วมอ่ะน้อง <laughs> นะเนี่ยสั่งได้นะโอเคเนี่ยผมพยายามสั่งแต่เนี่ยมันไม่ไปเนี่ย <laughs> น้องค้างไปแล้วอ่ะน้อง น้องค้างไปแล้วครับผมเหมือนจะ bug นะโอเคโอเคคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับการเล่นเกม Hamster Playground Demo นะครับผม <laughs> สัตว์ด้วยนะโอเคน่ารักอ่ะซึ่งก็คือเป็นเกมที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามรอดูอนาคตมากๆนะผมตอนนี้มีแค่นี้แหละนะที่เล่นได้ซึ่งก็ระบบดูดีมากนะผมการเอาตามเล่นของน้องแฮมสเตอร์มาเป็น gameplay ที่หลากหลายมากมายได้อย่างลงตัวน่าสนใจดูมี art ทำแล้วก็ดูดีมากๆดูแบบ the best แบบ <laughs> ชอบใจอ่ะผมชอบมากเลยนะโอเคแบบทำได้หลายอย่างแล้วก็ gameplay ก็หนุกด้วยนะผมสำหรับตัวที่เล่นในแข่งขันกันในนะผมผมเล่นออนไลน์ไม่ได้เพราะว่ามันตอนนี้น่าจะดึกมันไปสำหรับเวลาที่ผมเล่นนะผมก็เลยไม่เจอห้องที่มีคนนะผมก็เลย <laughs> ต้องเล่นได้แค่ตอนนี้นะผมที่เป็นออฟไลน์เท่านั้นนั่นเองนะครับผม ก็น่าจะแค่ต้องแบบฝึกกันเยอะๆแล้วก็ไปแข่งกันได้นะผมกดปุ่มให้แม่นๆก็ว่าไปเนาะ ไม่น่ามีอะไรมากนั่นเองนะครับผมด้วยแต่ก็ชอบนะผมชอบมากๆเลย ได้หมวกฟรีได้ไหมอ่ะใส่หมวกไหมส่งท้าย <laughs> แต่งเมื่อกี้หมวกหน่อยนี่ไงหมวกฟรีอ่า <laughs> น่ารักเชียว อีกสักเกมส่งท้ายไหม ชอบชอบจริงดันเดิมมาเนี่ยเราเปลี่ยนด่านได้ปะเรื่อยๆนี่ก็ได้โอเค Forest Alley นะครับผม อืมโอ้โหมีตัวสาย <laughs> สายความรู้เท่านั้นเลยนะโอเคไม่มีสายเอจิลเท่าไหร่นะผม โอเคอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะส่งท้ายด่านป่านะผมออกเขียวๆตีมเขียวๆนั่นเองนะผม จับมองมุมมองเขาก็คือเหมือนกับเป็นอู้ puzzle โคตรยากเลยนะโอเค เหมือนเป็นไอ้นั่นเนาะแบบอยู่ในป่าเนาะโอเคต้นไม้ต้นไม้ แบบไม้สีน้ำตาลไงเป็นไม้สีเขียวไงก็เลยเป็นธีมนี้นั่นเองนะครับผมเราติดตามตัวเต็มต่อไปแล้วกันจะมีโอกาสที่จะได้ เล่นต่อก่อนนี้หรือเปล่านะผมหรือว่ายังไงกันแน่นะผมแต่ว่าคือแบบอยากเล่นต่อแน่ๆอยากซื้อถ้าเกิดว่าเกมมันแบบ คุ้มค่า โอเค ก็จัดแน่ๆนะผมด้วย <laughs> หลงหลงแล้วเมื่อกี้ ยังจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะขออภัยด้วย <laughs> งงนิดหน่อยมันเดียวเอ๊ะอันไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ไหนวะ <laughs> ดูการ์ดผมว่าดูทั่วนะตอนแรกเลยโอเคบางทีดูไม่ทั่วแบบดูอันจำไม่ได้ไงเห็นการ์ดเปลี่ยนไปแล้วมันแบบงงจริงนะ โอเค อันที่สามได้ไหม โอเคโอเคโอเค ลืมบ้างเหมือนกันนะโอเค อ่ะอันนี้ได้อยู่ปะได้อยู่ โอเค น้องน่ารักจริงนะผม game ดีจริง <laughs> อ่านั่นแหละ ตามนี้เองนะผมติดตามได้ในลิงก์ใต้คลิปใครลองโหลดฟรีกันก่อนได้หรือไม่ก็ลองรอซื้อตัวเต็มได้เองนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย น่ารัก